สวัสดีครับ ชื่อพี่อาร์ตนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วงจรสีนะครับ สีขั้นที่ 1 จะมี 3 สีนะครับ สีขั้นที่ 1 จะมีสีน้ำเงิน สีแดง สีเหลืองนะครับ แม่สี 3 สีนี้จะเกิดการผสมสีกันนะครับ เราจะมาเริ่มจากการเอาสีแดงผสมสีเหลืองนะครับ ครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นสีน้ำเงินกับสีเหลืองผสมกันมาแล้ว มันก็จะเป็นสีเขียวนะครับผม แต่ต้องผสมโดยอัตราส่วนที่เท่ากันนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการผสมสีน้ำเงินกับแดงนะครับ มันก็จะได้เป็นสีม่วงนะครับผม ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับสีขั้นที่ 2 ที่เกิดจากสีขั้นที่ 1 ผสมกัน จากสีแดงผสมสีเหลืองจะเป็นสีส้ม จากสีเหลืองผสมสีน้ำเงินจะเป็นสีเขียว และสีน้ำเงินผสมสีแดงจะได้สีม่วงนะครับผม ครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นสีขั้นที่ 3 นะครับ สีขั้นที่ 3 เกิดจากสีขั้นที่ 1 และขั้นที่ 2 ผสมกันนะครับเราก็จะมาเริ่มจากเอาสีเขียวที่เป็นสีขั้นที่ 2 มาผสมกับแม่สีสีน้ำเงินนะครับ ครับ หลังจากผสมกันได้แล้วนะครับ ก็จะเกิดเป็นสีน้ำเงินเขียวนะครับผม จะเป็นน้ำเงินที่เข้มกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูสีต่อไปนะครับ ต่อไปเราจะเอาสีเขียวผสมกับสีเหลืองนะครับ มันก็จะได้ออกมาเป็นสีเขียวเหลืองนะครับ หรือเขียวอ่อนนะครับ ครับสำหรับสีต่อไปนะครับ เราก็จะเอาแม่สีแดงผสมกับสีเหลืองนะครับ ที่เป็นสีขั้นที่ 2 นะครับ มันก็จะได้สีส้มแดงนะครับ ครับผมจากเมื่อกี้นะครับ เราเอาสีแดงผสมสีส้มนะครับ ก็จะเป็นสีส้มแดงหรือสีแสดนะครับ ต่อไปเราก็จะเอาสีส้มผสมสีเหลืองนะครับ ลองดูกันนะครับ ว่าจะเป็นสีอะไรนะครับ จากสีส้มผสมสีเหลืองนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันจะเป็นสีส้มอ่อนนะครับผม เห็นแล้วครับ เราก็จะได้เป็นสีส้มอ่อนนะครับ ที่เกิดจากสีแดงผสมกับสีเหลืองนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูสีต่อไปอีกนะครับ ครับ ต่อไปเราก็จะเอาสีม่วงผสมกับสีแดงนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นสีอะไรนะครับ จากสีม่วงผสมกับสีแดงนะครับ ก็จะได้เป็นสีม่วงแดงนะครับ จะสีคล้ายๆออกสีม่วงเปลือกมังคุดนะครับผม เสร็จแล้วครับ สีม่วงแดงที่ได้จากน้ำเงินผสมสีแดงนะครับ ครับแล้วก็มาถึงสีสุดท้ายกันแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะเอาสีน้ำเงินผสมกับสีม่วงนะครับผม เรามาดูกันนะครับว่าได้สีอะไรนะครับ เมื่อสีม่วงผสมกับสีน้ำเงินนะครับ เราก็จะได้เป็นสีน้ำเงินครามนะครับ เป็นน้ำเงินเข้มขึ้นมานิดนึงนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้สีที่ผสมจากสีน้ำเงินผสมสีม่วง ก็จะเกิดเป็นสีม่วงน้ำเงินที่คล้ายๆสีขาวนะครับผม ครับ ทั้งหมดนี้เราก็จะได้ครบ 12 สีนะครับ 12 สีที่เกิดจากแม่สี 3 สี ตอนแรกเราใช้สีน้ำเงิน สีแดง สีเหลืองผสมกันนะครับผม เราก็จะได้สีต่างๆ ตามนี้นะครับ ที่เรียกว่าวงจรสี ครับ และเมื่อเราเอาแม่สี 3 สีนะครับ คือสีน้ำเงิน สีแดง สีเหลืองมาผสมกันนะครับ สีที่ได้ออกมามันก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับผม
สำหรับใครที่อยากว่าทำไม